สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมในช่องกำลังเกษตรเจเนเรชั่นครับผม เอาละครับ วันนี้นะครับเนาะ มีเหตุการณ์ด่วนๆนะครับ ก็คือนะครับ งัวกบน้อยออกลูกครับผม งัวในฟาร์มออกลูกนะครับ งัวออกลูกแฝดนะ งัวออกลูกแฝดก็คือ มีลูก2ตัวเนาะให้ท้องเดียวกันเนาะ ตัวหนึ่งออกเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวหนึ่งออกเรียบร้อยแล้วแต่อีกตัวหนึ่งยังอยู่ในท้องงัวอยู่นะครับอยู่ในท้องแม่มันอยู่เนาะ ปัญหาก็คือว่า ตัวแรกออกเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวแรกออกเรียบร้อยแล้ว แต่ตัวที่สอง ในค่ายท้องแม่มันอยู่ ออกพันใดเพราะว่างัวมัน เอาขาหลังออกก่อนเนาะเอาดาวก่อน งัวตัวที่สองมันบอกกลับหัว บอกกลับหัวนะครับเนาะ เอามันเอาดาวก่อนเนาะก็เลยเป็นปัญหา กบหน่อยกำลังสี ซอยเรือมันนะครับ ด้วยกบหน่อยจะล่วงเบิ้ง ที่จริงกบหน่อยล่วงมันแล้วล่วงทองเรานะครับว่า เห็นอันเอาขาหลังออกก่อนเนาะเห็นดากมันนะครับ ออกไม่ได้นะครับ กบหน่อยก็เลยสิต้อง ดึงออกเนาะ โดยการล่วงเข้าไปนะครับล่วงเพื่อเฮ็ดจัดท่าให้มันไหมจัดท่าให้สะดวกที่สุดนะครับอย่างเช่นอาจจะล่วง จัดท่า ถ้าเกิดมันปีนได้เอาหน้าออกก่อนครับเนาะสิปีนเอาทั้งหน้าออกก่อนนะครับถ้ามีปัญหาก็สิเบิ่งว่างัว เป็นจังไดแน่เนาะสิเบิ่งก็ว่าเป็นสถานการณ์เนาะเบิ่งสถานการณ์ก่อนนะครับแล้วก็สิอาจจะดึงเอาขาหลังออกเลยก็ได้นะครับเอาทั้งขาเอาเลยก็ได้ กับพัฒนูเนาะคอยไปลุ้นกันเนาะเดี๋ยวหน่อยจะถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งนะครับเด้อ นะครับ บ่รู้ยังสิเกิดขึ้นแล้วครับเดี๋ยวไปลุ้นซอยกันว่ากำน้อยสิดึงออกมาได้วิธีใดนะครับเนาะ ตอนนี้ก็กำน้อยก็ เฮ็ดคนเดียวเนาะ นี่คือตัวแรกครับเนาะ ตัวแรกออกมาเมื่อกี้เนี่ย นี่คือตัวแรกนะออกมาแล้วนะครับ ตัวน้อยครับเนาะ ตัวนี้ก็เพิ่งออกมาให้กันครับเพิ่งคลอดด้วยกันตัวนี้แต่หากคนละแม่เนาะตัวนี้ออกก็เถิกตัวใหญ่เลย แต่ตัวนี้คืองัวแฝดนะครับเนี่ย งัวตัวนี้ เป็นงัวตัวเมียเนาะตัวน้อยอย่างเงี้ย นะครับแต่ก็ ยังมีอีกตัวหนึ่งข้างใน นะครับ เดี๋ยวกบน้อยจะ ดึงออกนะครับเนาะ เดี๋ยวไปหลุดน้ำกันครับผม กบน้อยจะลองใส่ เอาเหล็กไปเพื่อ นี่คือเหล็กดูดนะครับเนาะ เหล็กดูดออกนะครับ นี่คือเหล็กดูดออกนะครับ เผื่อมันมีปัญหาก็จะได้เอาเหล็กดึงออกดูดออกนะครับ เดี๋ยวค่อยไปหลุดน้ำกันนะครับ นี่คืองัวเนาะงัวที่ เป็นแม่มันครับ ข้างในยังมีอีกตัวนี้ข้างในยังมีอีกลูกนึง เป็นลูกแฝดเนาะ ผมหน่อยจะจับทาก่อนนะ ลักษณะก็คือเป็นขานะครับเนาะ โอ้ดาวก่อนออกได้ปะเนาะ โอเคทุก บาลการ
או, לא טוב.
บาลการ
למה?
สแตมมะคุดสแตมมะคุดอาคารโลบะคุด
שתיים? יש שלוש?
Yes สแตม
שתיים?
โอราคัดบะคุดโอราคัดบิกนิม
לא, לא טוב.
อาชาบะหัวลาบะคุดบาลการกระโดด
איפה
อิสราเอลโลบาบาย
בעל בית?
โลบาบายมาไตบา ตาวิยาตาเบียคัดเนี่ย ตอนนี้ก็หน่อยก็ล่วงครับล่วง ออกมาขาหลังอีกสองขาครับเนาะ นี่เป็นขาหลังครับนี่ เดี๋ยวจะดึงออกนะครับ เดี๋ยวหน่อยจะดึงออก ออกเรียบร้อยครับผม เป็นง้อแฝดเนาะออกตัวหนึ่งหรอกออกตัวที่สอง ตัวที่สองมากลับหัว เอาขาหลังออกก่อน ผมหน่อยก็จับทาแล้วก็ปีนทายไหมครับเนาะก็ได้ออกด้วยแล้ว ก็ถือว่าปลอดภัยดีนะครับ ทั้งแม่ทั้งลูก เดี๋ยวคอยติดตามกันนะยกกำหน่อยทายเบิ่งครับผม โอ้ ครับผมนะครับตอนนี้ก็ คลอดแล้วนะครับ ปลอดภัยดีนะครับผม ขอดง้อแฝดนะครับเนาะ เป็นไงแล้วปลอดภัยแล้วนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะแม่สาวน้อยนะ ปลอดภัยแล้วนะครับ คือว่านะครับ งัวมันออกลูกแฝดครับเนาะ คือความมัน มีสองตัวนะออกแฝดสองตัวก็คือ ไอ้งัวตัวหนึ่งตัวแรกครับออกแล้วครับเนี่ย งัวตัวแรกคลอดร้อยแล้วนะครับ คลอดออกไปแล้วตัวแรกเนาะ มันยังเหลือไอ้ถอยอีกตัวหนึ่งมาเนี่ยนะครับ ตัวหนึ่งก็คือกบน้อยได้ไปล่วงทองเบิ้ง ปรากฏว่าไอ้ตัวแฝดอ่ะ มันบกกลับหัวนะครับเนาะ มันมีปัญหาคือมันเอาขาหลังออกก่อนเอาดาวก่อนเนาะ มันเอาดาวก่อนนะครับ เอาดาวก่อนเนี่ย มันไม่สามารถขอดเองได้นะครับขอดดาวก่อนเนาะ เอาดาวก่อนขอดเองนี่มีปัญหานะครับ ก็คืองัวจะตายได้นะครับงัวตายได้ในท้องได้นะเนาะ เฮาซอยประทานก็สิตายในท้องได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วกบน้อยคือต้องล่วงเนาะ กบน้อยล่วงท้องแล้วว่าจัดทาไหมนะครับเนาะ จัดทา ดึงขาหลังออกมา ดึงขาหลังออกมานะครับแล้วก็ จัดทาให้มันสลิป นะครับแล้วก็ ค่อยดึงออกมานะครับ นี่ก็ ปลอดภัยดีนะครับเพราะว่างัวกับ ตัวบ่ใหญ่ปานใดเนาะ เลี้ยงงัวมันตัวบ่ใหญ่ปานใดก็ตัวใหญ่กว่านี้ก็มีปัญหานะครับ มันจัดทางง่ายตัวน้อยมัน ก็ถือว่า ปลอดภัยดีครับผม นี่ทำก็ปลอดภัยดีนะครับ นี่แหละครับก็ทำงานฟาร์มงัวก็จะมีปัญหาต่างๆหลายอย่างเนาะ เราก็ต้องดูแลงัวครับเนาะ เราก็เจอทุกรูปแบบนะครับปัญหาในการเลี้ยงงัว มีงัวเจ็บงัวป่วยขาหักขาเพ คลอดลูก ต่างๆคลอดลูกบ่ได้จัดท่าบ่ได้เราก็ต้องดูแลกับซอยเหลือนะครับเนาะ นี่ครับ ส่วนมื้อนี้ครับเนาะ มื้อนี้คลอดลูก2ตัวเนาะ นี่คือ ตัวนี้ก็คลอดมื้อนี้กันคลอดมื้อเช้านี่ตัวนี้คลอดนี่ใหม่เลยมื้อเช้านี่นะครับ คือคนละแม่เด้อ งัวตัวนี้คือ ไหนครับแม่คือตัวนี้แล้วแม่มัน428 428คลอดตัวนี้มื้อเช้าเนี่ยนะครับคลอดตัวนี้มื้อเช้าเนี่ย ครับเป็นตัวเทิร์กเนาะ ตัวนี้มันตัวนี้เลยไม่ออกอีกแล้วตัวนึงบัดเนี่ย327ก็มึงจะคลอดมื้อเช้าเนี่ย คลอดมื้อเช้าเนี่ยคือ คลอดตัวนี้คลอดงัวน้อยนะครับเนี่ย คลอดตัวนี้ออกนะครับเป็นงัวตัวแม่เป็นงัวแฝดเนาะ ตัวนี้ออกก่อนครับตัวนี้ออกก่อนมันนี่ ก็เลยเอาตัวนี้ออกมาลำก้นมาเนี่ยอย่างที่บอกไปครับเนาะงัวตัวนี้ก็คลอดบ่ได้ นะครับ ถือว่ากบน้อยก็ซอยเหลือเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับเนาะ แต่ว่า2ตัวนี้เพิ่นได้กินนมอยู่ครับเดี๋ยวกบน้อยจะเอามาป้อนนมนะครับเนาะ เดี๋ยวจะป้อนนมเพิ่นนะครับ นี่ก็เป็นนมที่กบน้อยแช่น้ำร้อนไว้นะครับเนาะ ก็คือตะกี้มัน นมเหลืองคือเป็นนมแรก เป็นนมแรกของงัวที่คลอดใหม่เนาะเขาเรียกว่านมเหลือง นมเหลืองก็สิมีพวก โปรตีนสูงเนาะมีวิตามินสูง นะครับแบบงัวน้อยกินก็สิมี สารควบคุมกันได้เนาะก็เรียกว่านมเหลืองนมแรกนะครับ ประมาณนี้ครับเนาะ เอาแช่สองฟีดไว้เป็นแข็งเป็นน้ำแข็งเลยครับ ก็เลยต้องมาแช่น้ำร้อนน้ำอุ่นไว้นะครับเดี๋ยวผมหน่อยจะทำการนะครับ เทใส่กระปุกไว้ เอาไปให้งัวกินนะครับ นี่ครับ งัวมันเคยกินนมเนาะมันเคย เพิ่งเคยกินนมครั้งแรกใส่กับกระปุกสิครับมันก็ตอนนี้ความคุ้นชินในการกินนะ ก็จะกินยากแน่หน่อยนึงครับเนาะ ตอนนี้ก็ได้หัดกินนมครับ ครับผมเรียบร้อยครับ เดี๋ยวผมหน่อยสิใหญ่ตัวนี้ ไปไว้คอกคุณนะครับพอเสร็จแล้วเอางัวตัวหน่อยสองงัวแฝดมารวมกันคอกนี้นะครับ ตัวนี้งัวเพิ่งคลอดมันเสาไว้ตัวนี้แบบใหญ่เลย เป็นงัวเถิกเนาะ ดูน้ำดิ ฝั่งนู้นนะ นี่เลย อยู่ด้วยกันหน่อย สองพี่น้องพี่สาวน้องสาว พี่สาวน้องสาวนะครับ ตัวนี้เป็นพี่เด้อ ตัวนี้เป็นพี่นะครับพอออกก่อนเนาะ ออกก่อน10 นาที <laughs> ตัวนี้ออกที่หลังนะครับ ออกเมื่อกี้นี่ เกือบไม่รอดใช่ปะ เกือบไม่รอดนะหนูเอ้ย โอเคครับเดี๋ยว งัวน้อยขอดไม่เนาะ ก็ต้องฉีดวิตามินให้มันนะครับเนาะ2 ซีซีเดี๋ยวก็มาจะ ทำการฉีดวิตามินให้ครับ2 ซีซีนะครับ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวไปเอาวิตามินมา นะครับ นี่คือวิตามินนะครับวิตามินที่ผมจะฉีดให้งัวหน่อยครับเนาะ งัวขอดใหม่ก็ต้องฉีดวิตามินให้มันนะครับเด้อ เพื่อให้มันแข็งแรง นะครับ เพื่อมันสร้างภูมิคุ้มกันนะครับของงัว เพิ่งคลอดใหม่ก็ต้องการวิตามินนะครับเนาะเพื่อสร้างความแข็งแรงให้เขานะครับ2 ซีซีครับ2 ซีซีต่อตัวครับผม เดี๋ยวฉีดให้น้องสาวก่อนนะครับ น้องสาวไป1 เข็ม
שתיים?
แต้มอลังการ
אה?
อัตโตสแตมอโหราบบุตร อโหรา บบุตรอันนี้เป็นนิ่ม เลเกน เกนเลยอันนี้เป็นเกนอโหราบตุ ครับผม
יש שם לא טוב ככה, טוב.
นี่ก็ต้องซิมเลย
אני אמרתי לך יש שתיים.
כן, אני יודע, טוב, טוב, לא גדול טוב, רגע לא גדול בלגן גדול. אני ככה, מילים הוא טוב, טוב.
רגע, לא טוב?
כן, רגע, לא טוב.
כאן, אני לא אוהב שתיים, שתיים לא טוב.
גם זה, גם
קטן, לא חזק.
כן, לא
טוב, תראה מה יש.
כן.
ביצים, אין ביצים?
כן.
שתיים אין ביצים.
ครับผมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมหน่อยก่อผ้าเบิร์นะครับเนาะ วิธีการนะครับช่วยเหลืองัวเนาะเมื่องัวคลอดลูกนะครับแล้วก็ ที่สำคัญเลยนะครับคลอดลูกงัวแฝดนะครับเนาะ การคลอดครั้งแรกงัวน้อยครั้งแรกครับเนาะ มันก็ออกปกติแต่ลูกตัวที่สองลูกต่อไปมันก็ต้อง ซอยเหลือในการทำคลอดเนาะครับเพราะว่ามัน เอาขาหลังออกก่อนเนาะเอาทางดากออกก่อนนะครับมันมีปัญหานะครับมันไปติดตรงขอเข่าขอพับขางัวนะครับเนาะตรง กระดูกของแม่มันนะครับออกบ่ได้นะครับเนาะ ถ้าเกิดคนมาอยู่หรือว่าซอยเหลือมันนะครับงัวน้อยก็อาจจะตายได้ครับตายคาท้องแม่มันเลยนะครับเนาะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องจำเป็นครับต้อง ดูมันครับเมื่อมีการคลอดเกิดขึ้นเราก็ต้องพยายามใส่ใจนะครับดูมันเรื่อยๆนะครับ เพื่อ ซอยเหลือเนาะเผื่องัวมีปัญหาคือจังแบบนี้นะครับ นี่ก็เป็นวิธีการนะครับทำงานของผมนะครับเนาะอยู่ในฟาร์มงัวนะครับเนาะอย่างที่เห็นนะครับผมถ้าเกิดผู้ใดชอบคลิปนี้นะครับก็ กดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยเด้อครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยให้คลิปต่อไปนะครับผมกดติดตามกดกระดิ่งนะครับเด้อเพื่อจะบ่พลาดการแจ้งเตือนจากคลิปใหม่ของผมหน่อยขึ้นมานะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมผมหน่อยครับผมก็ขอบคุณทุกคนครับผมนะครับ